วันนี้ก็เลยชวนผู้ชมเห็นไหมฮะขึ้นเขาเลย
อา
ครับผม
เออสวยดีคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าขึ้นดอยขึ้นเขาอากาศหนาวลมเย็นๆมาแล้วนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้มีภาพนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นดอยโอ้สวยจังเลย
ค่ะ
<laughs> ครับ
น่าจะช่วงเวลาประมาณนี้แหละหกโมงเช้าแบบนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม
อุณหภูมิลดลงเหลือประมาณสิบองศาเซลเซียสนะครับเพราะฉะนั้นช่วงวันหยุดยาว
อืม
คนก็จะไปเที่ยวกันเยอะคุณผู้ชมโดยเฉพาะที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสวยๆนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็การเข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็จะมีการเก็บตัวเลขนักท่องเที่ยวก็ปรากฏว่าคนไปเที่ยวกันเยอะนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปเที่ยวที่ดอยอินทนนท์แล้วประมาณ สองพัน คนด้วยกันส่วนใครที่อยากจะไปอีกดอยหนึ่งก็คือดอยหลวงเชียงดาวก็ทาง <coughs> ดอยเนี่ยสูงเป็นอันดับที่สามของประเทศไทย